สร้างความมั่นใจให้กับนักกีฬาครับ
ฉายายาวปืนใหญ่ของสิทธิพงษ์เนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ
ใช่ครับ
Indonesia to serve.
ยาวจริงๆครับ
ครับ
สูงตั้งร้อยเก้าสิบหก
ใช่ครับ
ครับ
Ready, players?
เริ่มเซตที่สองครับ
ครับ
อินโดนีเซียเสิร์ฟก่อน
ปีเตอร์จะเสิร์ฟเหมือนเดิมนะครับอ่าคราวนี้เสิร์ฟยอด
ยอดนะครับ
ลองได้แล้วเป็นโอกาสของสหชาติเนี่ยแหละครับ
Point Thailand.
โอ้โห
อยู่หัวมุมเสาพอดี ทำให้ฝ่ายอินโดนีเซีย
ครับ
บล็อกไม่ค่อยสูงนะครับ
ขอให้ตั้งมาให้ชงมาสหชาติบอกว่าจะจัดการให้หมด
ครับ
นี่ครับดูครับ โอ้โห
วันนี้ถือว่าเล่นได้ดีมาก
ครับ บล็อกของเฮนดราเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านทานได้นะครับ
ครับ
แต้มแรกเป็นของไทยครับ
Love one.
อืม ยังไปได้นะครับ
ไปได้
โอ้โห คราวนี้
วันนี้ถือว่าสิทธิพงษ์คำจันทร์นะครับเปิดลูกก็ดีชงก็ดีนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นสหชาติขึ้นง่ายเลยครับวันนี้
ครับ
ดูครับ ลูกซ้อมครับ อ่าและโดนที่บริเวณหัวไหล่ ก็ออกไป สองต่อศูนย์
Love two.
อืม อ่าคราวนี้ ยังได้ตอบโต้บ้าง
Point
นะครับประโยชน์ของความสูงนะครับยังสามารถบล็อกได้แต้มนะครับสิทธิพลคำจันทร์วันนี้
ครับ โอ้
มาเหนือชั้นนะครับ
สามารถเล่นได้ทุกบทบาท
ครับ
ดูครับ จังหวะที่ไซฟูขึ้นนะครับ โอ้ คือช่วงตัวเนี่ยก็ได้เปรียบอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
Three. Love.
ครับ โอ้โหคราวนี้เสิร์ฟหนัก
ครับ
Point Indonesia.
น่าจะเหยียบเส้นนะครับ
ครับ
ดูกรรมการขานโฟ
เป็นแต้มของอินโดนีเซียนะครับ
เพราะว่าการเหยียบเส้นก่อนส่งถือว่าฟาวล์
ครับ ต้องระวังนะครับแต่ถือว่าน้ำหนักเยี่ยมเลยครับเมื่อสักครู่ อ่าคราวนี้ ยังร้องได้ครับ เฮนราให้
Point Thailand.
เปิดลูกดีครับ
เล่นยากไปหน่อยไซฟูเล่นยากไปหน่อย
ส่งย้อนหลังทำให้เห็น นะครับ
ครับ
เตะยากขึ้น
คือห่างไป
ครับห่างตะข่ายชงขม
ครับ
ครับ
Four, one.
สี่ต่อหนึ่งครับ
อืม
เสียงดังพักดังแรงมากครับ
Point Indonesia.
แก้ไขได้ดีนะครับจังหวะนี้
ครับ
เหมือนจะพลาดแล้วตอนแรกเนี่ยคือ แหย่ขาเข้ามาพร้อมกันสองคน นะครับ แต่ว่ายังแก้จังหวะนี้ได้
การชงของเขาถือว่าดีมากครับ
ครับ
มาพอดีพอดีหน้าตาข่ายทำให้ตัวทำทำได้ง่าย
Ready, players?
อินโดนีเซียยังส่งครับ
Two, four.
วันนี้วิกเตอร์อาจจะมีปัญหาในเรื่องของลูกเสิร์ฟในช่วงหลัง
ครับ เพราะในขณะที่ผมเห็นเขาเสิร์ฟนะเขาจะตัดบางๆเพื่อให้ปัดลงข้างหน้า
ครับ คือจริงๆลูกเสิร์ฟเนี่ยเป็นจุดแข็งของเขานะครับแต่ว่าตั้งแต่ช่วงท้ายของเซตแรกมาจนถึงใน
ใช่ครับ
Two,
ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีปัญหา
five. Answer. Out.
คราวนี้ก็ออกอีก
Point
ครับ
Thailand.
เป็นคะแนนของไทยครับหกต่อสอง
ถือว่าถ้าเสิร์ฟแรงๆก็ไทยก็เปิดได้
ครับ
ต้องคิดมากแล้วทีนี้ว่าเราจะเสิร์ฟยังไงส่วนเห็นจังหวะตัดยอด
ครับ
ก็เลยผิดพลาดเยอะวันนี้
เอาครับวิกเตอร์จะแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Two, six.
อืม
Out.
น่าจะออก
Point Thailand.
แม่ ก็อาจจะเสียความมั่นใจไปพอสมควรครับวิกเตอร์ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังพอมีเวลาตอนนี้เจ็ดต่อสองครับไทยเรานำอยู่ แล้วก็จะเป็นฝ่ายส่ง
Time out, Indonesia.
ที่เดิมเลยนะครับออกบริเวณ
ครับ
ใกล้ๆกับจุดเมื่อสักครู่นี้แต้มเมื่อสักครู่นี้
อิน อินโดขอเวลานอกครับ
ครับ
ดูแล้วเขาก็ หวังผลต่อการเสิร์ฟ
ครับ
ในขณะที่เขาเสิร์ฟเขาถือว่าหวังผลในการเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟมายังไงเสิร์ฟแรงยังไงเราก็สามารถเปิดได้อยู่
ครับ
ก็เลยกดดันมาที่ตัวเสิร์ฟ
อืม
เนี่ยการเล่นตะกร้อนะครับถ้าเสิร์ฟดีนะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบ สามารถที่จะได้แต้มง่าย
ครับ
นะครับ
Time's up. Players ready?
นี่คือสกอร์ที่เกิดขึ้นอยู่ใน ขณะนี้นะครับเจ็ดต่อสองไทยนำ
Thailand, please come in already.
ครับอาจารย์กมลติวเข้ม ให้
Ready, players.
สิทธิพงษ์คำจันทร์นะครับ ก็ตัดสินใจยังไง
ครับ
เราเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
โค้ชกมลตันกิมหงนะครับ
Players ready.
ถือว่าทำทีมได้ค่อนข้างน่าประทับใจ
ใช่ครับ
ครับ ครับกลับมาแข่งกันต่อ ไทยจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ
Ready, please. Seven, two.
โอ้โห
โอ้โห ครับโยนได้สวยมากนะครับ
ต้องบอกว่า ครับเสิร์ฟเอสเลยครับลูกนี้
ครับ ถือว่าเร็ว
น้ำหนัก
ถ้ามีเครื่องวัดจะดีนะผมว่า
ดูครับโอ้โหน้ำหนักทิศทางเนี่ยได้เลยนะครับ
ครับ
Ready, please.
ได้เสิร์ฟต่อครับ
Eight, two.
คราวนี้
ครับ
คราวนี้ไม่ต้องแรงครับ
Point, Thailand.
ครับตัดหยอดเขาเรียกตัดหยอดครับ
ครับ
เคาะเบาๆตัดหยอดนี่บางครั้งก็ทำให้คู่ต่อสู้งงได้ครับ
เหมือนวิถีของลูกจะโค้งด้วยนะครับดูครับ
ครับ
ปั่นนะครับเข้ามาโอ้โห เห็นราไม่ทันจริงๆครับ
Nine, two.
โอ้โห เซตนี้ทิ้งไปไกลเหมือนกันครับเจ็ดแต้ม
Point, Indonesia.
<laughs> ติดใจ สิทธิพงศ์ครับ แต่ว่าคราวนี้ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับเปลี่ยนท่าเป็นใช้ฝ่าเท้าเลยเมื่อกี้
ครับ สามต่อเก้า ชัยฟูพยายามที่จะกระตุ้นเพื่อนมาครับเอาหน่อย
Nine.
วิกเตอร์ต้องรวบรวมสมาธินะครับ อืม แต่ว่ายังรองได้สหชาติขึ้นอีกแล้วโอ้โห
ยังยังไม่
Point
นะครับ
Thailand.
วันนี้สิทธิพงษ์เปิดลูกก็ดี
ครับ
นะครับ
ลูกเข้าทำของสหชาติต้องบอกว่าถ้าหากไม่ชนะไม่ฆ่าไปได้เลยเนี่ยก็จะแก้ยากจริงๆนะครับดูครับ
Three,
คือพยายามจะตามอยู่แต่ไม่ทัน
ten.
โอ้โหได้ทั้งสองเท้าโอ้โหแล้วบล็อกมา ออกครับ
Point Thailand.
ออกด้านหลังไปครับถูกบล็อก โดนบล็อกโดนขานะครับเด้งไปแรง
ต้องชมยุพดีครับจังหวะนี้ที่งัดขึ้นมานะครับเราให้สหชาติเล่นง่ายๆเลยครับ งัดด้วยขวาแล้วชงด้วยซ้ายครับ
ครับ
โอ้โหเหลือเกินจริงๆ
ถือว่าพื้นฐานดี
ครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
Three, eleven.
อืม
เปิดลูกดีมากครับ
สหชาติลองได้
นะครับชง
อ่า
Down first. Point. Indonesia.
ลูกนี้ชงห่างไปหน่อย
ครับ ดูจังหวะขึ้นของสหชาติแล้วโดนบล็อกนะครับ
ครับ
อืม
โดนต้นขาพอดีเลย
ครับ เฮนดรา
Players ready.
วันนี้สถิติการบล็อกค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเริ่มมีให้เห็นแล้ว
Eleven, four.
สี่ต่อสิบเอ็ดครับ โอ้โห
อ่าครับ
เฮนดรา พยายามที่จะเจาะทางขวาของอินโดนีเซีย
ใช่ครับ ตัดเบาๆอยู่ที่หน้าขวานะครับสิทธิพงษ์คำจันทร์เพราะว่าเห็นเบอร์แปดนะครับว่ายืนห่างจากตะข่ายก็เลยตัดเบาๆ
ครับ ครับ อืม ครับ
Twelve, four.
หลายแต้มที่เราเห็นหยอดลงด้านหน้าเนี่ยครับพื้นที่ด้านหน้า มาอีกแล้วครับแต่ว่าคราวนี้ลองได้วิกเตอร์ให้ไปไซฟูโอ้โห ยังงัดกลับมาได้ครับโอ้โห
Point Thailand.
ต้องชมครับ
ครับ
ยุพดีหัวจิตหัวใจเหลือเกินครับ
ครับ เหนียวแน่นจริงๆ
พัทรพงศ์ยุพดี นึกว่าจะได้แล้วครับจังหวะนี้
มาซ้ายตักนะครับ
ครับ
ปล่อยหลังเท้าขึ้นมานะครับ
นี่ครับ อ่า
ทำเองเลยครับชงเองทำเอง
โอ้โห
Thirteen,
สุดยอดจริงๆนะครับ
four.
ครับ
ยุพดี
คราวนี้มาทางซ้ายบ้างไซฟู ตัดกลับมาได้มงครับ รองได้ กินเองโอ้โห
วันนี้เป็นอะไรของทีมไทยเนี่ยครับ สุดยอดทั้งสามคนจริงๆครับ
สิทธิพงษ์
ผมคิดว่าเขาจะชงให้ตัวทำนะครับทำเองเลย
ครับ ทำเองเลยครับ คือโหม่งมาน้ำหนักไม่แรงแบบนี้หวานเลยครับ
Players ready.
ขึ้นแท่นอีกแล้วสิบสี่ต่อสี่
Four match point fourteen.
แต้มเดียวเท่านั้นครับต้องดูว่าไทยจะทำได้ไหม ขึ้นอยู่กับลูกนี้ครับ
Point Thailand.
เอาจนได้ครับทีมไทยชนะในเซตที่สอง
นะครับ ครับผม
สิบห้าต่อสี่ครับ
ห้าต่อสี่ครับ
Winner of the second set of second Regu, Thailand, score fifteen four. Winner of the second Regu, Thailand, score two zero.
ครับ
Players, shake hands.
ก็ชนะไปสองเซตรวดนะครับในทีม
ครับผม
B ครับ สิบห้าต่อเก้า และ สิบห้าต่อสี่ นะครับ
ครับเรายังมีแข่งคู่ที่สามต่อ
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับอีกสักครู่เราจะได้ชมชุดสี่
ครับผม
หรือว่าชุดคอนั่นเอง
ครับ
ก็ เสียงปรบมือครับล้นหลามเป็นกำลังใจนะครับให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม ทางอินโดนีเซียก็บอกว่าต้องสู้สู้ได้เต็มที่แล้วนะครับ
ครับ วันนี้สิทธิพงษ์ คำจันทร์นะครับมาดี
ครับ โอ้
เสิร์ฟดีเปิดดีนะครับ
ครับ ทีมเวิร์กชุดนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดาจริง
ใช่ครับ
ดีตั้งแต่การเสิร์ฟการชงแล้วก็การทำคะแนน
ครับ
ทำได้ดีหมดนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ในขณะที่อินโดนีเซียเองจะว่าไปแล้วก็
ครับ จะมีการแข่งขันในคู่ที่สามนะครับ
ผิดพลาดเองก็หลายแต้มเหมือนกัน
ท่านผู้ชมครับจะมีการแข่งขันในทีม C อีกหนึ่งคู่นะครับ
ครับ อีกสักครู่นะครับเราจะได้ชมทีม C นะครับ ระหว่างไทยกับอินโดนีเซีย อย่างไรก็ตามอินโดนีเซียจะต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีครับ
ใช่ครับ
ในชุดสุดท้าย มีการแจกของที่ระลึก
รอลูกเล็กๆนะครับ
ครับ
ตะกร้อลูกเล็กๆซึ่งเป็น
ครับ
พวงกุญแจ
พวงกุญแจครับ
ครับผม
ให้กับแฟนๆที่เข้ามาเชียร์ในวันนี้ครับ แหม ก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับคุณผู้ชมที่เดินทางมาชมกันถึงสนาม
ครับ
ผู้ชนะได้แล้วนะครับแต่ว่าเกมยังไม่จบครับ
ครับ วันนี้ถือว่าสหชาติก็เปิดลูกดีนะครับ
ครับเรามาดูไฮไลท์นะครับ การแข่งขัน ในทีม B นี้นะครับ โอ้โห ดูแล้วแนวทางในการเล่นในชุดสี่ต่อไปเนี่ยจะจะเป็นแบบไหนครับคุณวีรัตน์ครับ
ครับ ชุดสี่นะครับก็คงจะวางแผน
ครับ
ด้วยการลุกด้วยการลุกเสิร์ฟนะครับ
ครับ แต่ว่าพูดถึงเรื่องความกดดันก็คงจะไม่มี
ไม่มีแล้วครับ
ครับ
ก็เล่นสบายแต่ถือว่าชนะไปแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยสุดเนี่ย ทางผู้ฝึกสอนเขาต้องดูนักกีฬาด้วยว่า
ครับ
ถึงชนะก็ตามเวลาการเล่นเนี่ยต้องให้ได้มาตรฐาน
ครับ
ครับ ไม่ว่าการเสิร์ฟการเปิดลูกหรือการทำเนี่ยต้องเด็ดขาด
ครับ จะไม่มีการออมหรือว่า ไม่มีการเปิดโอกาสให้กับทางอินโดนีเซียแน่นอนนะครับเล่นเต็มที่ครับ
ใช่ครับ